วันนี้ปกติแล้วนะคะ จะเป็นคุณหนูดี แต่วันนี้คุณภูนะคะ ขอมารับหน้าที่แทนหนึ่งวันนะคะ ต้องกล่าว Good morning กับคุณภูด้วยค่ะ
<laughs> Good morning ครับคุณเป้
How are you doing คะ
Oh, I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Please sit down ค่ะ
<laughs>
มันเป็นประโยคยอดฮิต วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องภาษาปากีสใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับคุณปูเป้คือด้วยความที่ผมได้ ข่าวล่าสุดนะฮะซึ่งผมอ่านมาเองข่าวในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับว่าใน AEC 8 ประเทศนะฮะของเราเนี่ยนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยแย่ที่สุดหมายถึงในบริเวณเรานะฮะไม่ใช่ AEC ทั้งหมดแต่ว่าถ้ารวมลาวรวมเวียดนามรวมมาเลเซียรวมกัมพูชาทั้งหมดพม่าเนี่ยนะฮะภาษาอังกฤษของเราเพื่อนบ้านทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราอยู่อันดับโหล่ครับคุณปูเป้ ผม
Oh my god.
<laughs> คือผมรู้สึกแย่มากผมจึงคิดมันเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างละเราต้องมาช่วยกันแล้วเพราะว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นเนี่ยนอกจากจะมีรายได้ที่มากกว่าคนอื่นโดยเฉลี่ยเสมอแล้วเนี่ยยังมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานมีโอกาสท่องเที่ยวแล้วก็มีโอกาสได้แฟนฝรั่งอันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะฮะมากกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเหมือนกับประตูที่สามารถเปิดประตูเราไปสู่โลกกว้างได้เลยนี่คุณเป้เห็นด้วยไหมฮะ
เห็นด้วยมากๆนะคะ โดยเฉพาะการจับ แฟนต่างชาติหรืออะไรเปล่าล้อเล่น แต่คุณภูคือจะบอกว่าพวกเราทุกคนนะ เติบโตมา เราก็เรียนภาษาอังกฤษกันตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลด้วยซ้ำไปนะคะ อย่างน้องๆบางคน A B C D E เราท่องกันได้ ก็เท่ากับว่าเราเรียนภาษาอังกฤษมาเนี่ย ตั้งแต่เล็ก
อืม
จนอายุเนี่ย17 18จบมัธยม6ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่นานมากแต่ทำไมถึงพูดไม่ได้นี่สิ แล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องอีกด้วย
เป็นคำถามที่น่ายกย่องครับเป็นคำถามที่หลักแหลมมากๆเพราะว่ายิงตรงประเด็นเดะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังก่อนอื่นผมต้องยืนยันว่าจริงนะครับคือประเทศไทยของเราเนี่ยเริ่มเรียนภาษาอังกฤษเร็วมากแล้วก็จริงๆเร็วกว่าหลายประเทศด้วยนะฮะผมเคยไปคุยกับเพื่อนที่เป็นสิงคโปร์มาเลเซียถึงแม้ว่าเขาจะใช้ภาษาอังกฤษมาตั้งนานเนี่ยแต่เขาไม่เคยมีการบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษหนักเท่าเราและที่สำคัญคือเขาไม่ได้เรียนพิเศษภาษาอังกฤษหนักเท่าเรานะครับเราเรียนจบตอน5 โมงแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยไปเรียนต่อโอ้พี่ส่งพิเศษภาษาอังกฤษเนี่ยถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังแล้วจะตกใจมีคนคนหนึ่งฮะเขาชื่อว่า Cesar Millan อันนี้ไม่แน่ใจคุณปูเป้รู้จักหรือเปล่านะฮะเขาเป็นdog whisperer หรือว่าเป็นคนที่เลี้ยงสุนัขเป็นคน train หรือว่าฝึกสุนัขนะฮะทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีรายได้เป็น40กว่าล้านดอลลาร์นะครับต่อปีนะฮะรวยมากเก่งมากพูดภาษาอังกฤษทั่วโลกนะครับได้รับเชิญไปพูดทีนี้หลายคนไม่ทราบว่าเขาเป็นคนอเมริกาใต้ครับเป็นคนเม็กซิกันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยจนกระทั่งอายุ21ครับคุณปูเป้ เขาอายุใช่เขาคือเขาเติบโตมากับภาษาอเมริกาใต้เอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่
เป็น
ใช่สเปนของเขาเนี่ยนะฮะจนถึงอายุ21แล้วก็เขาไม่ได้พูดเลยจนกระทั่งเขาเข้าอเมริกาโดยที่ไม่มีวีซ่านะฮะแล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นแม้แต่คำเดียวจนกระทั่งเขาไปเจอกับแฟนของวิลสมิธนะครับชื่อ
เอด้า
เจใช่เจด้าสมิธนะครับซึ่ง แฟนของวิลสมิธเนี่ยเป็นคนว่าจ้างเขาให้พาสุนัขไปเดินนะครับ คุณซีซ่าเองเนี่ยเขาก็เลยคุยกับแฟนของวิลสมิธเจด้าเนี่ยว่า ผมขอให้คุณสอนภาษาอังกฤษผมได้ไหมเพราะผมอยากออกทีวีแค่นี้เองง่ายๆเจด้าก็เลยใช้เวลานะฮะ1 ปีตอนนี้เขาอายุประมาณ22ปี22ขวบเนี่ยในการสอนซีซ่าให้พูดภาษาอังกฤษภายใน1ปีทั้งที่เขาไม่เคยพูดเลยจนบัดนี้ครับผมกล้าฟันธงว่าเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าคนไทยโดยเฉลี่ยแทบจะทั้งหมดแล้วก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้ใครสนใจก็เข้าไป search ชื่อเขานะครับว่า Cesar Millan หรือ Dog Whisperer จะเห็นหน้าราเขาขึ้นมาแล้วพูดภาษาอังกฤษนี่ปลอเชียวอ่ะทีนี้
ค่ะ
ทำไมผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังผมอยากจะบอกว่าการความเข้าใจแรกที่เราต้องปรับเกี่ยวกับภาษาอังกฤษคือความเข้าใจที่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนกับวิชาอื่นคือต้องนั่งเรียนเหมือนกับต้องนั่งท่องเหมือนคณิตศาสตร์เหมือนวิทยาศาสตร์นะครับภาษาอังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกอาจจะตกใจแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆไม่ต้องเรียนครับแต่ให้เราซึมซับนะฮะอ่ะผมจะยกตัวอย่างอย่างคุณซีซ่าเนี่ยที่เขาเก่งภาษาอังกฤษเร็วมากเพราะว่าเขาย้ายไปอยู่ประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักเขาอยู่กับเจด้าสมิธซึ่งแน่นอนว่าแฟนของวิลสมิธก็ใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยกับเขา